กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะทางช่อง Carzanova Channel ครั้งนี้เรามาเอาใจเหล่าบีมเมอร์สายสปอร์ตกันสักหน่อย โดยเราจะนำเจ้า BMW Series ห้า ใหม่ จี สามสิบ ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ และสร้างกระแสฮือฮาได้ไม่น้อยกับรุ่นเริ่มต้นที่เปิดราคาค่าตัวไม่ถึง สาม ล้านบาท มาจัดทรงหล่อกับชุดแต่ง Mperformance ที่โชว์รูม millenniumauto มาดูกันสิครับว่าซีรีส์ ห้า ใหม่ที่จัดทรงเต็มกับชุดแต่ง Mperformance ไปแล้ว มันจะหล่อขนาดไหน และดูสิครับว่างานนี้จะใช้เงินเท่าไหร่ เราไปชมกันเลยครับเริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกนะคะ เป็นชุดแต่ง Aerodynamic Mperformance ที่ทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ บาท แต่สำหรับในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล จะราคาอยู่ที่ สองแสนสามพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทครับ กระจังหน้าแบบไตคู่พร้อมไฟ แอล อี ดี ที่มีให้เลือกทั้งแบบ high gloss และคาร์บอนไฟเบอร์ ราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม บาท ฝาครอบกระจกข้างคาร์บอนไฟเบอร์ Mperformance ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ บาท พวงมาลัย Mperformance ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มด้วยหนัง Alcantara ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท เพดเดิลหลังพวงมาลัยที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ติดตั้งได้ในทุกโมเดล ราคา หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แอล อี ดี Door Projector ราคา ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ชุดเบรก Mperformance ที่มาพร้อมคาลิปเปอร์ สี่ pot จานเบรกขนาด สามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ราคา สองแสนหกพันหนึ่งร้อย บาท ล้อแม็ก Mperformance ขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ทำจากวัสดุฟอร์สราคา สองแสนแปดหมื่น บาท ชุดแต่ง BMW Mperformance สำหรับ The New BMW Series ห้า ราคาแบบครบเซ็ตอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ ซึ่งนอกจากซีรีส์ ห้า ใหม่แล้วสำหรับใครที่ขับซีรีส์ สาม ตัว จี สองสิบ ทาง Millennium Auto ก็มีชุดแต่ง Mperformance ไว้ให้บริการเช่นกัน ส่วนจะมีชุดแต่งอะไรบ้างและราคาเป็นอย่างไร ผมแถมให้ละกันครับ เริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกนะคะ เป็น Aerodynamic Mperformance ที่ทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท กระจังหน้าแบบไตคู่ที่มีให้เลือกทั้งแบบ high gloss และคาร์บอนไฟเบอร์ ราคา ห้าพันสามร้อยสามสิบหก บาท ฝาครอบกระจกข้างคาร์บอนไฟเบอร์ Mperformance ราคา สามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ บาท ชุดเบรก Mperformance ที่มาพร้อมคาลิปเปอร์ สี่ pot จานเบรกหน้าขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ล้อแม็ก Mperformance ขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ทำจากวัสดุฟอร์สราคา สองแสนแปดหมื่น บาท สปอยเลอร์ราคา สามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ปลายท่อไอเสีย Mperformance ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ราคา สองหมื่นหกพัน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท พวงมาลัย Mperformance ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มด้วยหนัง Alcantara ราคา สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบห้า บาท พรมปูพื้น Mperformance ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท แอล อี ดี Door Projector ราคา หกพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท สำหรับ BMW Series สาม แล้วราคาแบบ Complete ยกเซ็ตจะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือไปชมคันจริงได้ที่ M Life District by Millennium Auto พร้อมกันนี้ทาง Millennium Auto ยังจัดแคมเปญพิเศษลุ้น Lucky Draw เมื่อจองรถและออกรถที่ Millennium Auto Group ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสิทธิ์ลุ้นรับชุดแต่ง Mperformance ครบชุดทั้งซีรีส์ ห้า ใหม่และซีรีส์ สาม มูลค่า หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท และ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทตามลำดับอย่างละหนึ่งรางวัล รวมทั้งส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสองซีรีส์อย่างละหนึ่งรางวัล และส่วนลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองซีรีส์อย่างละสองรางวัล เห็นแคมเปญแบบนี้แล้วอยากลุ้นเป็นผู้โชคดีบ้างจังเลยครับ ในส่วนของ Carzanova คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมานำเสนอติดตามชมกันได้เลยนะครับ